สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ที่บ้าน ตลาดบ้านโป่งนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่1พอดีพ่อแม่พี่น้องในห้องถูกหวยรวยเบอร์บ่มื้อนี้นะครับ ผมพาพี่น้องมาเที่ยวมื้อนี้ไปเที่ยวน้ำกันที่ตลาดว่า สิเป็นจังได ลูกค้าหลายบ่ แม่ค้าหลายบ่คนซื้อหลายบ่มีของขายหลายบ่นะพี่น้องไปเบิ่งน้ำกัน มื้อนี้ผมมากับนางเอกประจำช่องของผมนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้องเนาะไป ได้เลยครับ ครับพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันว่ามีหยังของมีของขายหลายบ่นะครับ วันนี้ผมมากับนางเอกประจำช่องของผมนะครับ น้องลิ้นเกิดมากินนะครับ เอา ครับ สบายดีกับผมว่านะครับ เดินน้ำหนาไปเรียบร้อยแล้วครับ ตุ้ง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 ไปแล้ว ของขาย มาเที่ยวตลาดบ้านโป่งเด้อพี่น้องมีของขายหลายอย่างคนขายก็หลายตลาดก็หลาย ครับต้องสแกนนิ้วก่อนครับ ครับ ถ่ายต่อไปนะครับ ตลาดใหญ่มากเลยนะครับ ตลาดใหญ่มากเลยนะครับมีของกินหลายอย่าง ครับผม ย่าง ไปนะครับไปเดินดูด้วยกันนะครับ
ไก่สมุนไพรชิ้นละ5 บาทจ้ะไปดูก่อนได้ครับพ่อใหม่เลยครับ
ครับ ของขายหลายอย่างมากเลยนะครับ จะมีอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับ ที่ตลาดบ้านโป่ง เอาอะไรกินไหม คนเยอะมากเลยนะครับ คนขายก็เยอะนะครับ ขายจากข้างหลัง ก็เยอะนะครับเนื้อสดๆทั้งนั้นเลย อยากกินอะไรดี อาหารทะเลก็มีนะครับ เยอะแยะมากมายเลย อยู่ข้างในไหม ผัดไทยนะครับ ผัดไทย20 บาท ไทย กับนางเอกเราแล้วนะครับ ทุกอย่าง20 บาทนะครับผัดไทย ได้ละหมดโลได้ไหม ลาบนะครับโอ้ น่าอร่อยแล้วจะเอาลาบไปกิน ลาบกับลาบ ลาบก้อย เนื้อก้อยเนื้อ30 บาท เอาไหมซื้อให้หน่อยดิ ซื้อเนื้อหน่อย นั่นน่ะก้อย นั่นแหละนั่น30 บาท30 บาทครับเอา30 บาทครับ คนละครึ่งก็มีนะครับ เราชนะก็มี ขายดีขนาดเลยนะครับคนเยอะ ตลาดบ้านโป่งคนเยอะมากเลยครับ เยอะมาก คนเยอะมากพ่อค้าขายลาบนะครับ คนเยอะนะครับคนเยอะมากเลย เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเอาไหมบอกลูกค้าเดี๋ยวก็มาเอาเดี๋ยว บอก เดี๋ยวก็มา มาทางหลังนะครับจะเดินนำหน้าตลอด เรามาเที่ยวเดินเที่ยวดูก่อนนะครับว่ามีของขายอะไรบ้างนะครับ แว่นตาก็มีเยอะแยะผัก เยอะมากเลย เอาหมวกได้ไหมจะไหนเนี่ยเข้าไป เยอะแยะมากรองเท้า เสื้อผ้าอาภรณ์ เยอะแยะ เยอะแยะมากมาย นะครับ ติดกล้อง ติดขอบกล้องด้วยนะครับภาพ ไปเดินไปก่อนแล้วกลับมา ขายดีขนาดเลยนะครับมีคนละครึ่งด้วยมีเราชนะด้วยนะครับลาบก้อย คนเยอะมากเลยนะครับตลาด เยอะคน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 เยอะ คนเยอะนะครับ มีของขายเยอะมากมายเยอะแยะมากมายเลยครับ ของขายเยอะแยะมากมาย ไก่นะก็มีนะครับ มาเจอคนละครึ่งอีกแล้วเราชนะก็มีนะครับปลาเผา อยากไหมปลาหมึกนะครับปลาหมึกก็มี เอาไหม กลับมาครับปลาหมึกก็มีนะครับ แมลงทอดก็มี คนก็เยอะ หมูหันก็มีนะครับ
ไก่ไหมครับไปดูก่อนได้ครับไก่กรอบไก่ย่าง
ครับ
ใหม่เลยนะครับไปดูก่อนได้นะครับ
ครับ ไก่ย่างก็มีนะครับ สำหรับคลิปนี้ คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับยังไงก็ ขอบคุณ คุณป้าอาทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับผม